ข้อสอบแพท1
ทำไงต่อวะ ทำไงต่อวะ กูไม่สนแฟลชแล้ว
กำหนดให้ S เป็นเซตคำตอบของสมการ 2x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 7x ลบ2เท่ากับ0ผลบวกของสมาชิกทั้งหมดของ S เท่ากับข้อใด จาก S เป็นเซตคำตอบของสมการ 2x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 7x ลบ2เท่ากับ0แก้สมการพหุนามกำลัง3
กูกินนะ
แยกตัวประกอบโดยการหารสังเคราะห์ การหารสังเคราะห์เราจะต้องลองแทนค่า x ที่ทำให้พหุนามเป็น0ในข้อนี้เมื่อแทน x เท่ากับ1จะได้ว่าพหุนามเป็น0ดังรูปค่ะ จะได้ 2x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 7x ลบ2เท่ากับ0ในวงเล็บ x ลบ1คูณในวงเล็บ 2x กำลัง2ลบ5 x บวก2เท่ากับ0ในวงเล็บ x ลบ1คูณในวงเล็บ 2x ลบ1คูณในวงเล็บ x ลบ2เท่ากับ0 x เท่ากับ1และ1ส่วน2และ2ตามลำดับ ดังนั้นเซตคำตอบของ S คือ 1 และ1ส่วน2และ2ซึ่งผลบวกใน S คือ1บวก1ส่วน2บวก2เท่ากับ 3.5 ตอบ 3.5
ขอบคุณค่ะ